สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบเจอกับ Music DIY นะครับ วันนี้พามาดูอ่าเขาเรียกว่าตู้ Zp15 นะครับ Zp15 คืออะไร Z Zp15 คือตู้สไตล์แนว full range นะครับอาอาจจะไม่ต้องใช้ sub bass หรืออาจจะไม่ต้องใช้เสียงกลาง เป็นเสียงรวม full range เต็มๆ ในหนึ่งใบเดียวเลยนะครับ เซตนี้จะจัดไปที่ตู้ ZP สี่ ใบนะครับ พร้อม power mixer นะครับ ขับข้างละ สอง ดอกนะครับ บางคนพี่ว่า power ตัวนี้มันจะขับไหวไหมนะครับ ตัวนี้ขับได้ที่ สี่ โอห์มนะครับ สี่ โอห์มคือคือตู้ละอ่าข้างละ สอง ดอกอยู่แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ โอห์ม ถามว่าขับไหวไหมนะครับ ขับได้นะครับนะฮะ ก็เอาตามกำลังมันนะครับ ไม่ใช่ว่าอัดถึงขีดแดงนะครับ อัดตามพลังที่มีนะฮะยังไงก็ได้นะครับผม แล้วมาดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง Zp15 ก็จะเป็นตู้อ่าขนาดดอก สิบ สิบห้า นิ้วนะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ชุดเซตนี้จะจัดจัดไป สอง ใบ แล้วก็ตัว power mixer นะครับ จะเป็นของ Pro Plus ที่จัดเป็นชุดทั่วไปก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ เป็น อี คิว สอง band นะครับ มีบลูทูธ มีเอฟเฟกมีแฟลชไดรฟ์ทำได้ต่อคอมต่อโทรศัพท์ ต่อได้หมดนะครับ แยก sub แยกไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าอยากต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือได้เอฟเฟกแท้เลยนะครับเอฟเฟกแท้คืออะไรก็แนวกลางแจ้งนะครับ มี hall มี reverb มีอะไรเยอะแยะให้ได้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกธรรมดาก็จะเป็นพวกเสียงเอ็กโคเสียงตามธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้ได้เปรียบกว่านะครับ ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ สวยงาม อันนี้ก็ไปใช้งานอะไรนะครับ ใช้งานกิจกรรมต่างๆ ได้เลยนะครับ งานอีเวนต์ งานยกขึ้นรถง่ายสะดวกนะครับ ไม่ต้องมี sub bass ไม่ต้องยกเสียงกลางไปแค่นี้ก็ได้นะครับ เห็นอย่างนี้ก็ได้ลูก sub bass เหมือนกันนะครับ ได้ลูก sub bass คือหลังคาสั่นได้นะเพื่อนๆสงสัยว่ามันแรงไหมผมว่าถ้าหลังคาสังกะสีสั่นได้ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ลูกลูก sub bass ออกได้ด้วยนะครับ งาน indoor outdoor นะครับ งานกิจกรรมโรงเรียน งานที่วัดก็ได้นะครับ ใช้สวดหรือว่างานจะเป็นงานพิธีการต่างๆ งานแต่งงานบวชงานขาวดำนะครับ ขายของในห้างนะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้เสียงพูดนะครับ แล้วก็นะครับเล่นอ่าเล่นดนตรีได้ด้วยนะครับนี่เล่น folk song เล็ก ๆ ได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นเล่นสดดนตรีสดกลองไฟฟ้าอ่าเล่นเป็นกลองไฟฟ้านะครับมินิคอนเสิร์ตเล็ก ๆ ได้นะครับ ผมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบเสียงไมค์ mid low เยอะๆนะครับ จัดตัวนี้เลยเสียงปุ๊บบัมปุ๊บบัมนะครับใหญ่แน่นอนนะฮะแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องยกไปเยอะ ถ้าเกิดว่าเราเป็น สิบ นิ้วหรือ สิบสองเนี่ยเราจะต้องใช้เยอะนะครับ ถึงเสียงมันจะดังนะครับ แต่สำหรับ สิบห้า นิ้วเนี่ยด้วยความที่มันเป็น สิบห้า นิ้วอยู่แล้วนะครับ เสียงมันจะหนาใช้แค่ สอง หรือ สี่ ใบเนี่ยมันก็จะคุมอยู่ กังวลเรื่องตะคอกใส่แล้วเสียงมันจะแตกอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ สิบห้า นิ้ว ผมว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบเสียงไมค์ที่บุ้มบัมบุ้มบัมแนะนำเป็น สิบห้า นิ้วได้เลยนะครับ ก็อาจจะได้เสียงทูบที่ทุ้ม mid low เยอะๆนะครับหลายบางคนจะชอบเสียงแนวนี้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัวนี้ให้สายไปให้สายไปสี่เส้นเลยนะครับ สาย ห้า เมตร สอง เส้น แล้วก็สายพ่วงอีก สอง เส้นนะครับ ใช้งานกิจกรรมได้สะดวกสบายนะครับ ยกขึ้นรถก็สะดวก